ชี้ไปสมมติลิซ่าชี้ไปที่ตัว A ลิซ่าบอกตัว A ค่ะ ทีมงานก็จะมีการเฉลยว่าใช่หรือไม่ใช่
อ๋อนี่ก็ไม่ยาก
นะฮะ
L ลิ
ลิซ่าเข้าใจไหมฮะ
เหมือนจะไม่เข้าใจค่ะ เอาใหม่ได้ป่ะคะ ก็คือให้หนูชี้ไป
เดี๋ยวลิซ่าอย่าว่าลิซ่าไม่เข้าใจเลย พี่ก็งง
<laughs>
อ่ะ สมมุติว่าเราเริ่มจับเวลาลิซ่าต้องหา
อ่าฮะ
W H A T S ใช่ไหมเพื่อที่ที่มาเติม
R what
W H A T
อ่า
L I S A
what Lisa's True ไอ ดี
ใช่ What is True ไอ ดี ตรงนี้นะครับโดยที่ลิซ่าจะชี้ไป
โอเคได้ค่ะ
สมมติเป็นตัว A สีเงินตัวนั้นลิซ่าชี้ไปปุ๊บลิซ่าบอกตัว A
อ่าฮะ
ทีมงานก็จะเฉลยขึ้นมาว่า ถูกต้องเป็นตัว A ถูกต้องแล้วเขาจะเอาตัว A นั้นมาใส่เติมตรงนี้ลิซ่าต้องชี้ให้ครบทั้งหมดเพื่อจะเติมให้เต็ม
แต่ไม่แต่อ่ะเข้าใจแล้วค่ะ โอเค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 
ทุกคนเข้าใจไหมฮะ อ่ะ อธิบายให้ฟังฮะลิซ่าโอเคนะ
เข้าใจค่ะก็คือตามลำดับไม่ว่าหนูจะแบบชี้อะไรก่อนก็ได้
โอเค ใช่ ก็ได้
โอเค ได้
ก็ได้ ใช่ไหมฮะ ชี้อะไรก่อนก็ได้เนาะ ถึงไม่ได้ก็
ได้
ได้ โอเคถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
เริ่มจับเวลาครับ ตัวนี้ตัวอะไรฮะลิซ่า
W W
W ถูกต้องฮะ W ถูกต้องฮะ
What
ผ่านไปแล้ว สิบ วินาทีครับ ตัวอะไรฮะ H ถูกต้องครับ A ครับ ถูกต้องฮะ
T อยู่ไหนอะ T อยู่ไหนอะ
ตัว T อยู่ไหนฮะ ช่วยลิซ่าหน่อยฮะทุกคน
T อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ What L อยู่ไหนอะ
ทำเวลาได้ดีมากจริงๆ
L เป็น
หนังสือหนังสืออยู่ไหนอะ
ฉันเป็น
เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นอะ
ช่วยหน่อยทุกคนช่วยหน่อยฮะ L อยู่ที่ชั้นวางหนังสือไหมฮะ
อยู่ไหนอะเจอแต่ I อะ
L R L มาแล้วลิซ่าผ่านไปหนึ่งนาทีนะฮะเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ I ได้ I มาแล้วนะฮะ S ฮะ S
S ค่ะ
S
A
ใช่นะฮะ A ครับ
เราเราอยู่นี่เอาเอา no no
อ่ะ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 หมายความว่าลิซ่าทำได้ดีมากจนเกมแฮงก์ไปเลยฮะลิซ่าทำเวลาได้ดีมากจนเกมแฮงก์ไปเลย คือลิซ่าระบบคอมพิวเตอร์ยังไม่ทันลิซ่าเลยอ่ะโอ้ยตายแล้วขนลุกลิซ่าเก่งไหมฮะเนี่ย ทุกคนฮะพูดว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆให้ลิซ่านะฮะสามครั้งหนึ่งสองสาม
มันมันชัด
ลิซ่าฮะต่อฮะ
เหมารวมตรงนี้ได้ปะคะ
T
A อยู่ A
A A
ยังไม่เอา A ให้หนูเลยอ่ะ โอเค
A ถูกต้องครับ True ได้ทั้งคำเลย I
I I I let's go
I
let's go let's go I D
I D
Oh
I D I
D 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 D.
D D ทุกคนครับอยู่ในเวลาครับ ทุกคนชื่นชมลิซ่าพร้อมกันสามครั้งหนึ่งสองสามขอเสียงปรบมือด้วย